สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพังน้องแบมนะคะ วันนี้แม่ควานได้พาน้องแบมนะคะ ออกเดินเที่ยวนะคะ วันนี้เราพาน้องแบมไปเที่ยวป่านะคะ ฝากแม่ๆกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับน้องช้างตกงานด้วยนะคะ มาดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ตอนนี้น้องแบมอยู่ในป่านะคะ วันนี้ไปเที่ยวป่านะคะ ฝากติดตามน้องแบมด้วยนะคะ